เมื่อกี้ก็ มัน หมดก่อนนะครับ ให้ให้เราหลังจากที่เราแท่งเหล็กยัดลงไทย ยัดใส่ท่อแล้วให้เรากดลิฟต์ลงนะครับ ทีนี้หลังจากที่เรากดลิฟต์ลงแล้วให้เราหยิบหนังสือขึ้นมาครับ เปิด เข้าไปอีกรอบนะครับ เห็นแล้วก็กลับไป หนังสือ เดิมครับ ทีนี้ก็ หลังจากนี้ลิฟต์ก็จะค้าง ค้างอย่างนั้นครับ นี่ครับ ถ้าเรา ดึงนี่ลงมาครับ แล้วก็โยก จะให้เราลงไปนะครับ ให้เอา แม่กุญแจกับ นี่มาผสมกันครับ ฉันก็เอามา ใส่กับตัวนี้ครับ เพื่อเป็นการล็อก ล็อก จากนั้นให้เราทำการดึงนะครับ ทีนี้ก็เกิดเป็นตู้เซฟอันหนึ่งครับ ถ้าเรากดรหัสตรงนี้ครับ รีเซ็ตก่อนนะครับ กดตามผมนะครับ แล้วก็ได้เศษกระดาษมานะครับ ซึ่ง มันก็จะกลายเป็นการ ครับ ทีแล้วก็ ออกจากโลกหนังสือได้แล้วนะครับ อืม True Ending ครับ ซึ่งเกมนี้มันก็ยังไม่จบนะครับ เขาขอบคุณที่เล่นเกม ที่เล่นเกมนะครับ ก็ผมก็ ไม่ต้อง เป็นไปได้คือไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ แล้วก็จบเกมนี้แล้วนะครับ อ่า อ่า ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้เปิดทางขึ้นบันไดแล้ว ให้เรา จากนั้นให้เราเอาลิฟต์ลงมานะครับ ไป จากนั้นให้เราออกจากลิฟต์นะครับ และให้เราขึ้นบันไดครับ ทีนี้ตอนนี้ลิฟต์อยู่ข้างล่างแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ให้เรากดลิฟต์ไปเรื่อยๆครับ จะโดดลงไปหรือไม่ ให้เราโดดลงไปครับ เรามองขึ้นไปข้างบนครับ ฉันเอื้อมไม่ถึงนะครับ จากนั้นก็ ทีนี้คุณก็กลายเป็น bad ending นะครับ คือคุณไม่รอดนะครับ นี่ก็เป็นฉากจบอีกฉากหนึ่งนะครับ
ก็สำหรับเกม Lime นะครับ ก็ขอปิดโปรเจกต์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ต้องการอยากเล่นเกมอะไรก็ขอช่วยคอมเมนต์ลงใต้คลิปด้วยนะครับ อ่า อ่า ที่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมถ่ายนะเป็นถ่ายวันเดียวกันนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่ คลิปที่ผมถ่ายเป็น ถ่ายทั้งหมดนั้นเป็นวันเดียวทั้งหมดครับ ผมก็เอามาตัด ตัดเป็นส่วนเป็นส่วนไป ก็ ก็ อ่า ก็ ก็อัพนะครับ ตัดเป็นส่วนเป็นส่วนแล้วก็อัพลงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอามารวมกันทีเดียวมันจะกิน ไม่ใช่กินที่ใช้พื้นที่เยอะเกินไป แล้วก็เป็น มันจะลำบากกว่าตอนตัดต่อ เพราะตัด เป็นลำบากตอนตัดต่อแล้วก็ เอ่อ เอ็กพอร์ต โครงการ โครงการนะครับ ก็ใช้เวลานานมากนะครับ แล้วก็กว่าจะอัพลง YouTube ได้ก็นานเข้าไปอีกครับ มันทำให้กินเวลาเยอะมากครับ จนไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น ก็เลยตัดเป็นส่วนๆไป เพื่ออัพลงนะครับ คืออย่างมากของ อย่างมากที่ผมอัพได้ก็คือ สิบ นาทีนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ก็ขอจบไปเลยนะครับ บายครับ